มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยว Landlink Connect ของเราค่ะจะพาทุกคนมาดูคอนโดนะคะ ซึ่งชื่อว่า Askan Condo ค่ะ ตัวนี้นะคะเราอยู่ชั้นที่ 32 ค่ะ แล้วก็ห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะเบื้องต้นเนี่ยเข้ามาก็จะเจอโซนของห้องครัวค่ะนี่เลยมีเคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็มีเป็นเครื่องกรองน้ำครบเสร็จสรรพเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ของเราเนี่ยจะเป็นโซฟาแต่จริงๆเนี่ยทางเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนโซฟาแล้วนะคะ ก็จริงๆนั่งได้สะดวกเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพื้นที่ห้องนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 58 ตารางเมตรค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำวิวชั้นที่ 32 ค่ะ วิวดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละห้องเลย เข้ามาที่ห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้อง master room ค่ะ มีครบครันเลย ทั้งที่นอนนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่ะ ห้องนี้ก็จะมีแอร์ให้ แล้วก็มีทีวีให้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ วิวดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำในตัวค่ะ ไม่ต้องแชร์เข้าไปเลย ค่ะห้องน้ำก็จะมีครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่ง ห้องนี้ลืมแจ้งไปว่าเราก็มีโทรทัศน์ให้ มีเราเตอร์ไวไฟ มีแอร์ให้ครบนะคะ ที่นี่จะมีแอร์เนี่ยอยู่ 3 เครื่องเลย แล้วก็อีกหนึ่งห้องค่ะ จะเป็น ห้องแบบว่าเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็โอเคค่ะนี่เลยเห็นวิวนะคะ ดีเหมือนกันค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะสามารถทะลุไปตากผ้าได้ด้วยนะคะนี่เลย เปิดดูวิวได้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนี่ อย่างที่บอกว่าสองห้องนอนสองห้องน้ำสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ก็จะคล้ายกันแค่จะเล็กลงมาหน่อย นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังสนใจค่ะ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ Landlink Connect นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
Going off of my meds, no, I'm not giving up, no, I'm not giving in.